แต่เมื่อพิจารณาจากหลักฐานสิ่งแวดล้อมทางประวัติศาสตร์โบราณคดี ประกอบกับภาพถ่ายทาง Google Earth ทำให้เชื่อว่าบารายปราสาทนารายณ์จิงเวง คือสระน้ำรูปสี่เหลี่ยมที่ปรากฏในภาพ ซึ่งปรากฏอยู่ทางที่เหนือของตัวปราสาทนารายณ์จิงเวง ห่างออกไปประมาณ 200 เมตรครับ ปัจจุบันสระน้ำแห่งนี้ อยู่ในพื้นที่ของเอกชนที่มีเอกสารสิทธิ์ครับ ลำดับที่ 3 พระธาตุดุมหรือปราสาทดุม บ้านธาตุดุมตำบลงิ้วด่อนอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร อ้างอิงจากเอกสารการขึ้นทะเบียนของกรมศิลปากร ที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาขึ้นทะเบียนโบราณสถาน เมื่อวันที่ 8 มีนาคมพุทธศักราช 2478 ระบุถ้อยคำกล่าวถึงพระธาตุดุมว่า มีสิ่งสำคัญ 3 ประการคือ ประการที่ 1 ปราสาทดุมเป็นปราสาทก่อด้วยอิฐ3หลัง สร้างด้วยหินทรายสีชมพู ประการที่ 2 ปราสาทดุมมีฐานปราสาทก่อด้วยศิลาแรง และประการที่ 3